อ้าวสวัสดีครับผมก็อยู่กับผมนะครับ The เงาะ Channel นะครับ วันนี้ก็อยู่ในเกม Ragnarok Mobile นะครับ หรือ ROM นะครับผม สำหรับวันนี้เนี่ยเราก็จะมาเบาหวานไปด้วยกันนะครับผมนะ เราจะเบาหวานไปด้วยกันด้วยกิจกรรม เพียวริคุกล้าเกินชานะครับผม แจกฟรีนะครับ แจกไอเทมฟรีใต้ฝาทุกขวดนะครับผม ทุกขวดแต่ก็ต้องดูโลโก้ด้วยนะครับผม มันจะมีโลโก้ Ragnarok Mobile Eternal Love อยู่นะครับผม แล้วก็จะเขียนว่าแจกไอเทมฟรีใต้ฝาทุกขวดนะครับผม ยังไงก็ อย่าลืมนะครับผม อย่าไปซื้อชุดล็อตเก่ามานะครับผม แล้วจะงานเข้านะครับ โอเค โดยวันนี้เนี่ย เดี๋ยวผมจะมาสุ่มให้ดูทั้งหมดประมาณ ลังนึงอะนะ ยี่สิบสี่ขวดอะนะครับผม ก็มีสปอนเซอร์อะแต่เขาก็ไม่ประสงค์จะเอ่ยนามอะนะครับผม โอเค โดยเพียวริคุนะครับ สามารถหาซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับผมก็ มีโปรโมชั่นอยู่นะ สองขวดสิบบาทหรือเปล่าอ่ะประมาณนั้นนะครับ ลองไปหาซื้อดูกันนะครับ โอเค ออกไปก่อน ต่อมาเราจะมาดูว่าวิธีการเติมเนี่ย มันเติมยังไงนะครับผม ไป อันดับแรก เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์นะครับ เอาไว้ให้ด้านใต้นะครับผม และเดี๋ยวเรามาลุ้นไปพร้อมกันนะครับ ว่าทำยังไง โอเค ช่องบนสุดคืออะไรครับ ช่องบนสุดก็คือเลข ไอ ดี ตัวละครนะครับ นะ แล้วก็อันที่สองก็คือเลขโค้ดที่อยู่ใต้ฝานะครับ ส่วนอันที่สามนะครับ ก็กรอกตามแม่งเลยนะครับ นะ กรอกตามมันเลย มันก็ไม่มีอะไรยากมากมายนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีเอาไอ้เลข ไอ ดี ตัวละครนะครับ แค่กดทางซ้ายเนี่ยครับ กดที่หน้าเราเนี่ยทางซ้ายบน แล้วมันก็จะมีเห็นเลขขึ้นมาแล้วนะครับผม เห็นไหมครับ นะ สี่สองเก้า นะครับ แล้วก็ ห้าแปดศูนย์ สองห้าสองสอง นะครับ ก็ใครจะ Donate หรือว่าจะส่งของขวัญมาให้ผมก็ได้เลยนะครับผมนะ จะขอบคุณมากเลยนะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะลองเติมให้ดูก่อนเลยนะครับ นะ ผมจะลองเติมให้ดูอันเดียวนะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ย เดี๋ยวผม ตัดไปตอนที่แม่งเติมแม่งหมดแล้วนะครับผม นั่งแคะกันเมื่อยมือเลยนะครับผม ไม่เด็นั่งหมุนนั่งหมุน ไม่ต้องทำอะไรครับ แค่หมุนฝา กรอกลงไปนะครับผม พอกรอกครบหมดทุกอย่างก็ยืนยัน อ้าว อ๋อ ผมทิ้งหน้านี้ไว้นานจัดนะครับ ต้องกรอกไอตัวเลขข้างล่างใหม่นะครับ บรรทัดที่สามนะครับผม ไป พอกดเติมปุ๊บ มันก็จะเด้งขึ้นอย่างนี้นะครับ แล้วก็หน้าจอก็จะขึ้นนะครับว่าท่านได้รับ นะครับ ท่านได้รับน้ำตาลนะครับ เข้ากระแสเลือดนะครับ โปรดให้ท่านเลือกดูทางขวาบนครับ ประมาณนั้นนะครับ <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับ พอเรากดดูที่อีเมลนะครับ มันก็จะมีกล่องเข้ามานะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็จบไปนะครับ สำหรับวิธีเติม ต่อมามันคือวิธีสุ่มนะครับ ซึ่งผมเองก็นะ ไม่ได้เป็นช่องที่ทำกาชานะครับ แต่ยังไงก็อย่างที่บอกนะครับ ก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีไว้ด้วย หาซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับ สองขวดสิบบาท ไป เรามาสุ่มกันนะครับ หนึ่ง สอง กดแม่งรัวๆเลย เอาเป็นว่าแม่งลังหนึ่งอะนะครับผมนะ ลังหนึ่งลังหนึ่งกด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  กดออกมา กดออกมานะครับ ประมาณยี่สิบสี่ขวดนะ นะหรืออาจจะเกินก็ไม่รู้นะครับ ผมก็ไม่ได้นับมั่นใจเท่าไหร่นะครับแต่เดี๋ยวกดแม่งดูเดี๋ยวก็รู้เองนะครับนะ แต่รู้แต่แม่งโคตรเยอะเลยนะครับนะ น้ำตาลขึ้นตาแน่นอนนะครับ <laughs> กินก็ระวังไว้ด้วยนะครับนะ ระวังเอาไว้ด้วย อ่ะยี่สิบสี่กล่องนะครับ เปิดทีเท่าไหร่ดีอะ จัดไป step สองก่อนแล้วกันนะ ฮึจึบไม่ต้องสิ เอาเฮีย step สองก็มาเลย <laughs> มันออกง่ายกันเลยเหรอวะ <laughs> ฮะ นี่กูได้สองอันเลยเหรอ โอ้โห นี่กู step สองนี่กูได้อย่างนี้เลยเหรอ ตายหาแล้วไอ้เฮียอันละห้าแสนกว่านะครับสองอันก็ล่อไปล้านกว่าแล้วนะครับผม ไอ้เฮียงั้น step สองมาครับ step สองไปอีกทีนึง อ้าว step สองไม่มา จบแล้ว งั้นเงาะ step สามนะครับผม ไป step สาม โอ้โห ผมว่าตรงนี้ไม่ใช่แล้วนะ ที่นี้นี่ไม่ใช่แล้ว เดี๋ยวเราค่อยดูทีเดียวนะครับผม เดี๋ยวเราค่อยดูทีเดียวนะครับ ขออยู่ด้านใต้นี่ก่อนนะครับ ด้านใต้ท่านอัศวินนะครับ ท่านอัศวินผมขอ step สองอีกรอบนึง โอ้โห ไม่มานะครับ step สองอีกที ทีสุดท้ายแล้วถ้ามึงไม่มาเนี่ย โอเคจบนะ ไปเปลี่ยนที่ ลุงหนวด ถ้าไม่ได้นะ ปล่อยหมากัดเลยครับผม เดี๋ยวปล่อยหมากัดเลย ไง step สามแล้วกัน ฮึบกำ ไม่ได้อยู่ดีว่ะ อะไรวะ บทจะมาก็มา บทจะไม่มาก็ไม่มานะ step สองไปอีกที พอ ชีวิตเศร้า step หนึ่งแล้วกัน ไหน step หนึ่ง double click ก็ไม่มา double click ก็ไม่มา เดี๋ยว เอาใส่ เอาใส่นี่แม่งเลยนะ โบ๊ะเขาให้ เพี้ย เอาไอ้เหี้ย นี่มันกูเอาขวด buff มาใส่นี่หว่า ไอ้บ้า <laughs> เอาใหม่นะครับผม เอาใหม่ ผมก็ว่าทำไมแม่งไม่ได้วะ ฮึทึบ ฮึทึบ โอ้โห พูดตรงๆ ว่ารอบแรกกูฟุกแน่ๆ ไอเราก็นึกว่าจะมีปุบปุยไปขายเยอะนะครับ โอ้โห โอ้โห สามเหลี่ยมทองคำ ฮึทึบ จบ นะครับ ก็เรียบร้อย ยี่สิบสี่ กล่องนะครับ ยี่สิบสี่ กล่องกู หายไปในพริบตานะครับ ก็นะ ได้ เอ่อ ได้มากินกันยันในเกมเลยนะครับนะ ได้กินนอกเกมไม่พอนะครับผม มาเพิ่มน้ำตาล มาเพิ่มน้ำตาลขึ้นตาให้ในเกมอีกนะครับผม ยังไงก็ลองดูนะครับ ผมก็ได้มาสองอันนะ ถ้าเอาไปอันนึงก็เอาไปขายนะครับ หรือไม่ก็เอามาฝากสมุดนะครับ สำหรับใครที่ไม่มีนะครับ เอามาฝากสมุดแล้วก็เป็นแฟชั่นนะ ผมคงไม่ขายอ่ะนะ ผมก็คงจะใส่อย่างนี้ครับ ปึ๊บ ปึ๊บนะครับ แล้วก็เอาปุกปุยไปใส่ลูก มันน่ารัก น่ารักอ่ะ ไหนดูดิ น่ารักกันโนเนะอ่ะ กลมๆ ลูกกลมๆลอย หมาผมนี่ผมรู้สึกว่ามันรกจริงๆนะครับ โอเค ยังไงก็นะ ใส่สมุดเล่มหนึ่ง ใส่สมุดเล่มหนึ่งได้ไงเราต้องบอกว่าใส่สมุดอันหนึ่งนะครับ ยังไงก็ลองดูนะครับผม ผมว่าถ้าใครจะหาซื้อได้เนี่ย ก็ไปหามาใส่นะครับ เพราะมันหมด Attack สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันปลด Attack สามเปอร์เซ็นต์ ยังไงก็ดีกว่าไม่มีนะครับ ทางบ้านนะครับ ใครอยู่ใกล้เซเว่นก็ไปจัดได้นะครับ โอเค ในคลิปนี้ผมก็มาเปิดเพียวริคุให้ดูประมาณนี้นะครับผม นะสำหรับกิจกรรมเพียวริคุกล้าเกินชานะครับ นะ เบาหวานขึ้นตากันเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ เดอะเงาะ Channel นะครับ ชอบถูกใจยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า จุ๊บจุ๊บ